วันนี้เราจะไปกินกินกินแล้วก็กินในจังหวัดนครพนมแจ่วขมก็จิ้มเลยสิคะ ตี ว้าว
ว้าว โอ้น่ากินมากครับทุกคน
อืมโหกุ้งเบ้อเริ่มเลย เห็นว่าที่นี่มีร้านกาแฟดาวด้วยนะ เอิ้นดาวก็ได้นะนะ Coconut Coff แล้วก็ของพี่อุ๋ยเป็น
ข้าวบรู
โครบูแบ็ก ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นเรือข้ามไปฝั่งท่าแขกค่ะ
อ่าดีเลยครับทุกคนไปพร้อมกันเลยครับ
ทานนี่ค่ะ ว้าว ราดลงไป โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาเด้อปิงปลาปากเด้อ อืม สวัสดีตอนเที่ยงของการเดินทางวันที่หกทริปริมโขงไทยลาวตอนนี้เราอยู่กันที่เกทสิบสี่อินเมื่อคืนนอนสบายมากตื่นอีกทีเที่ยงค่ะ <laughs> ตื่นเพราะว่าหิวนะคะวันนี้เราก็จะไปกินกินกินแล้วก็กินกันในจังหวัดนครพนมก็รอดูว่าจะมีอะไรมั่งร้านแรกที่เราจะไปกินก็คือร้านของพี่เจ้าของที่พักเกทสิบสี่อินนี่แหละเมื่อคืนนี้พี่เขาแนะนำแล้ว
ร้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ครับ
ฝั่งตรงข้ามเดินไปนิดเดียวไป ถึงแล้วเดินมานิดเดียวเอง อ่าโอ้ยข้างในเย็นเจี๊ยบก็จะมีที่นั่งด้านนอกก็มีร่มรื่นมากแล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์มันจะปิดประตู ค่ะ
ว้าว ผมเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะคะจะเป็น
ผม
signature ของทางร้านค่ะตัวนี้ใครมาต้องทานนะคะ ตัวนี้ก็คือยำยำทะเลรวมยำทะเลรวมตัวนี้ก็คือเป็นสูตรของทางร้านสูตรเด็ด
ค่ะ
ครับผม
เลยของทางร้านค่ะ
กลืนน้ำลายละ <laughs> กลืนน้ำลาย
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวากิว วากิวออสเตรเลียนะคะ อันนี้ระดับ
ได้เลย
medium นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสลัด potato อันนี้ก็จะเป็น signature ของทางร้าน อันนี้แจ่วขมค่ะ ทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
โอ้ย มีแจ่วขม
โอ้โหผมกินกับผม
ใช่
แล้วก็
เลย
ค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นเกวี่เกวี่เราก็ทำเองนะคะ มีขั้นตอนการทำทุกอย่างจากทางร้านค่ะ
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณมากค่ะ
เริ่มกันเลยครับผมผมครับ
เริ่มเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยครับผม
เริ่มที่สเต็กก่อนเลย กินแบบไม่ใส่อะไรก่อนได้ไหม
อืม
อืม น้ำเกรวี่ก่อน น้ำเกรวี่อร่อย อืม
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำกินเก่ง
คราวนี้มาลองแจ่วขมแจ่วขมก็จิ้มเลยสิคะ แต่ขมจริงๆอ่ะ อืม
เข้าใช่ไหม
เข้ากัน
เข้ากันเฉย อ่ะมาถึงสปาเกตตี้แล้ว
อืมสปาเกตตี้ หอมชีสมาก
อืม
อือหือ อืม
นั่งอยู่นี่ได้กลิ่นชีสเลยนะ
อืมอืม อืม นี่คือ signature ของที่ร้านนะจ๊ะ ว้าว
ว้าว
ข้างบนกรอบข้างในฉ่ำอ่ะ อือหือเดียนนิ้วเลยทีเดียว ว้าว สมกับที่เป็น signature ของที่ร้านดูดิ
โอ้น่ากินมากครับทุกคนกล้องตัวนี้น้ำลายหกแล้วครับ
อืม
อืม ของชอบบอๆเลยนะแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยต่อไปครับ
ยำจ้ะโหกุ้งก็เริ่มเลย
กินน้ำยำนี่ถึงนี่เลยนะ
อืมกุ้งมันเริ่มเลย
หอมอ่ะ
ยำ เปรี้ยวไม่เผ็ดเท่าไหร่ด้วยความที่เปรี้ยวนำมามันจะอร่อยไม่ใช่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวเปรี้ยวนะเปรี้ยวแบบกลมกล่อมพอดีแต่คือเปรี้ยวนำ
ฮะ
อืม
อร่อยมาก
แล้วกุ้งดีสด
อืมดูมีความสุขนะเราอะวันนี้
อื ม จัดไปเลยหอยสอง
สายยำชอบอยู่แล้ว
อืม อืมฟินมาก อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ร้านนี้จะเป็นสไตล์ homemade นะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบทำอาหาร ก็เลยมาทำอาหารกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ร้าน Gate fourteen Burger and Steak House จะเปิดทุกวันนะคะ ติดต่อตามเพจได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ
ขอบคุณมากที่กลับมาอีกครั้ง ขอให้คนตามเป็นล้านนะคะปีนี้หลักล้านนะคะค่ะ
โอ้ยสาธุ <laughs> ที่นี่มีความเป็นกันเองมากๆ feel เหมือนมานอนบ้านเพื่อนคืออบอุ่นมากก็อยากจะเป็นอีกที่หนึ่งนะถ้ามานครพนมอยากแนะนำค่ะ
ขอบคุณมาก
เชิญนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะบ๊ายบาย
เชิญ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะมาขึ้นเรือข้ามไปฝั่งท่าแขกค่ะ
อ่าดีเลยครับทุกคนไปพร้อมกันเลยครับ
เนาะ <laughs> โอ้ยคิดฮอดเด้อ
ของข้ามเราเป็น
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนดูนะดูภูเขาล้อมรอบเลย
สวยมากเลยภูเขา
สวยมาก
เป็นเมืองที่ภูเขาเยอะถ้ำเยอะครับ
เออจำได้ไหมที่เราเคยกินหมูกระทะท่าแขกอะ
อ่า
ฝั่งนู้นแหละโปว่าแถวนี้เลยอะหมูกระทะท่าแขกคืออร่อยคิดถึงข้ามไม่ได้ก็เอาหมูกระทะข้ามมาให้หน่อย
<laughs>
เพราะว่าแถวๆนี้ก็จะเป็นตลาดนาโบที่เราเคยไปตรงข้ามฝั่งนู้นรีบเปิดเด้อพี่ทอด
อ่าฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน
เห็นว่าที่นี่มีกาแฟร้านกาแฟดาวด้วยนะเอิ้นดาวก็ได้นะนะ <laughs> มีไหม
นั่นไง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 
เออ
นั่นไงนั่นไง
พี่อุ๋ยที่นี่มีโคบรูนะ มีแนะนำไหมคะ
ถ้าเป็นกาแฟค่ะจะเป็นฝั่งนู้นเลยค่ะคืออเมริกาโน่มะพร้าวค่ะจะเป็นกาแฟผสมน้ำมะพร้าวสดตัวนี้เป็นกาแฟผสมน้ำส้มค่ะ
อ๋อ
standard คือกาแฟลาว
ค่ะ โอเค งั้นเอา cold brew black หนึ่ง เอา cocoa cup แล้วกันค่ะ ไม่เคยกิน ข้างบนนี้เป็นอะไรคะนั่งได้
เป็นที่นั่งค่ะ
นั่งได้ใช่ไหม ลมลื่น
เครื่องคั่วกาแฟนะ
เครื่องคั่ว
ว้าว หรูหราค่ะ หรูหราเอียดูสีมีระบบควบคุม
โอ้ ทุกคน เห็นฝั่งคำม่วนสวยมาก อุ๊ยต้องขึ้นมาชั้นสามนะถ้ามาสวย
วิวดีครับ อ๋อตรงนี้มันเป็นเปิดโล่ง
อุ้ย
เป็นวิวฝั่งนู้น
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้วิวดี แนะนำให้ขึ้นมาชั้นสามแบบมานั่งตรงนี้ถ่ายรูปจุใจลงไปรับกาแฟแล้วก็กินกาแฟกันจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ของปอเป็น cocoa cup แล้วก็ของพี่อุ๋ยเป็น
คอบรู
cold brew black
อ่าคนดู
coconut cup หอมกาแฟและหอมมะพร้าวผสมกันแต่มีความความมะพร้าวเข้าไปทำให้มันแบบกาแฟมันไม่โดดขึ้นไปอ่ะเพราะว่าถ้าคนไม่กินกาแฟจ๋าเลยอ่ะ
อือฮึ อ่า
เมนูนี้หอมทั้งมะพร้าว และก็หอมทั้งกาแฟ ไป ไปตะลุยกินกันต่อจ้ะ เอาปากหม้อธรรมดาค่ะ แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้องาดำ
ทานนี่กลับบ้านนะ
ทานนี่ค่ะ
ท่านี้ครับผม
อืม หอมมาก ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ปากหม้อศรีเทพ มาร้านปากหม้อศรีเทพก็ต้องกินปากหม้อจ้ะ <laughs> อันนี้คือปากหม้อธรรมดา อันนี้คือ ปากหม้อไข่ดาว
ว้าว
อันนี้ไม่เคยกิน อยากลองมาก
ส่วนนี้เป็น
อันนี้ ก็ยังไม่เคยกินเป็นข้าวเกรียบปากหม้องาดำ
โอ้
ที่นี่เขาจะมีข้าวเกรียบปากหม้อข้าวกล้อง ข้าวเกรียบปากหม้องาดำ แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้องาขาว ต้นตำรับดั้งเดิมก่อน ก็เริ่มจากการ เมื่อกี้พี่เขาบอกวิธีการก็คือบีบมะนาวใส่เข้าไปใน
จิ้ม
ในน้ำจิ้มแบบนี้
อืม
อืม น้ำจิ้มก็จะมีเหมือนพริกสดอยู่ข้างใน ราดลงไป หอมกลิ่นกระเทียมเจียว น้ำจิ้ม ออกหวานๆเค็มๆแล้วมีกลิ่นมะนาวนิดนึงเห็นพริกเยอะๆแต่ว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่เผ็ดนิดนึงมีหมูสับแล้วก็ต้นหอม แป้งนุ่มนุ่มหนึบนิดนึงอร่อยต่อมาเป็นข้าวเกรียบปากหม้องาดำ อืม
อืมเสียงกรอบมาถึงนี่
กรอบนอกแล้วก็มีข้างในที่เป็นปากหม้อแบบปกติอ่ะ
อ๋อสองชั้น
มันจะนุ่ม ใช่ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม หอมงาก็ชอบอันนี้ได้รสสัมผัสทั้งสองอย่างเลยก็คือกรอบแล้วก็นุ่ม อืม ข้างนอกกรอบข้างใน นุ่ม หอมงาดำก็ชอบอันนี้อร่อย ต่อกันด้วยปากหม้อไข่ดาว จะเจาะแล้วนะ ว้า
ว้าว
ว โอ้ ปลา อืม อันนี้จะนุ่มนุ่มนุ่มไปเลยอ่ะแป้งข้างในจะนุ่มนี่ก็อร่อย
อืม
ก็ได้รสชาติของไข่ดาวเขาชอบแบบนุ่มหอมไข่ อันนี้ อืม นุ่ม ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วปอจะมาตามหาปลาน้ำโขงปลาปิ้งปลาน้ำโขงแบบที่เรากินเมื่อคืนอ่ะ
อ่าปิ้งปลาน้ำโขง
เออปิ้งปลาน้ำโขงไป อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาน้ำโขง
ปลาปากบ่
ปลาปากอ่าเอานี้เอานี้ค่ะไม้หนึ่ง
แม่นอ่านี่ละมาตามหาปลาน้ำโขงกันนะ
เอาไม้ออกนะ
เอาออกค่ะ ใส่กระดาษแล้วก็ใส่ถุงก็ได้
ข้าวเหนียวไหมคะ
เอา
ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ครับผม
ข้าวเหนียวสองก็ได้ค่ะพี่กินไหม ไป เอาตำแตงพวกหนึ่งค่ะเอารสชาติแบบแม่ค้าแบบเมื่อคืนแค่เห็นลีลาการตำพริกก็น้ำลายไหลแล้ว
หน้าเหมือนคุ้นคุ้นเหมือนโอปอใช่ไหมคะ
นั่นโอปอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้รู้จักด้วย
ตามตลอดเลย
โอ้ ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนเมื่อคืนยังบอกว่าหน้าคุ้นๆเลยยังคิดอยู่นะ
ติดใจเมื่อวานกินไปแล้ววันนี้มากินอีกปกติขายตรงนี้ตลอดไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขายทุกวันไหมตรงนี้
ขายทุกวัน
ตรงข้ามลานพนมนาคาเลย
ปลาร้ารสชาติออกคล้ายๆทางบ้านพี่อุ๋ยเลยเนาะ
เออ ใช่
ไม่ต้องชิมค่ะแบบเมื่อคืนนี้แซ่บแล้วไม่ต้องชิมเลยเมื่อกี้พี่อ้นบอกว่าถ้าด่านเปิดไปเที่ยวบ้านพี่อ้นได้
ได้ค่ะ
ฝั่งสปป.ลาวโอเครอติดตามชมนะจ๊ะ
บ้านใกล้ๆเองอยู่ท่าแขกนี่แหละจ้า
อ่า
ท่าแข กโอเคขอบคุณค่ะเฮงๆค่ะ
ขอบคุณครับผม
มาเด้อปิงปลาปากปิงปลาปากเด้อ เริ่มเลย
คิดเบื้องมากหลาย
อืม อืม
โอ้บรรยากาศดี
นั่งกินปลาน้ำโขงริมโขงไทยลาวมองท่าแขกตรงเนี้ยเขามีนั่งเรือด้วยนะตอนเย็น คนละห้าสิบบาทหืมตอนเย็นอากาศดีมาก
เออลมเย็นแล้วเนี่ยลมเย็น เข้าแท้วะ
ยุย มาเด้อกินข้าว <laughs> โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยอ่ะ โอ้ย น้ำลายแตก
อือหือ ปลาแดกนงครับ
อืม อืมอืมอืม
หอมมาหอดนี่เลย บรรยากาศดีครับลมเย็นๆแล้วก็มองเห็นฝั่งนู้นครับ
ไปดูภูเขาดิ
อือหือ ปิดท้ายวันนี้ด้วยอาหารลาวอาหารอีสานสมใจอยาก
มันก็คนลาวตำ
ของ คนลาวตำด้วยใช่
พี่เขาอยู่ท่าแขก
พี่เขาก็บอกว่าคิดถึงบ้านเหมือนกันนะเพราะว่าด่านไม่เปิดสักทีเขาเองก็ไปไม่ได้
อืม
อร่อย
พอเขาทาเกลือออกเค็มๆหน่อยอ่ะ อืม แซ่บ แซ่บหลาย
อืม
เดี๋ยวนั่งซึมซับบรรยากาศสักครู่แล้วก็เดินทางกันต่อคืนนี้จะนอนที่ไหนไม่รู้ plan ก็คือไม่มี plan สนุกดีชอบแบบนี้ค่ำไหนก็นอนตรงนั้นแหละ
จ้ากินจ้าไปจ้าสาว <laughs> ไปเด้อไปหาหมองนอน
บายบายนครพนม ตอนนี้เราเดินทางมาถึงมุกดาหารค่ะบ้านอุ่นไอดินโฮมสเตย์ ตอนนี้ปอ กินเยอะแล้วง่วงมากไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกัน นี่ลุงชูค่ะเจ้าของ
ครับสวัสดีครับ
ที่พัก
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวคืนนี้ขอตัวอาบน้ำนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเจอกันค่ะ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็จะพาลงไปเล่นน้ำไปดูเขาหาปลากัน
ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ ครับ
ค่ะ โอเคห้องก็ประมาณนี้นะคะน่ารักน่ารักในห้องก็จะมีทีวีมีตู้เย็นมีกาน้ำร้อน โอ้ยโอเคมีห้องทำน้ำอุ่นห้องน้ำสะอาด โอเค วันนี้ สงสัยเราจะกินเยอะเกินไป ง่วงมากนั่งรถมาคือง่วง โอเคเจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ แล้ว อ๋อ